หาทำนะ
เออ
ยืนฝั่งนี้ค่ะ
อายืนฝั่งนี้ค่ะ
และไอเดีย จับต่อกันได้นะคะ จับต่อกันและอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลค่ะ
หันหน้าเข้า
จับจับ
อ่าอ่า อืม
บอกชื่อนามสกุลแล้วก็การค้า แล้วก็บอกว่าเรามาเป็นเจ้าภาพนะครับคืนนี้ปีนี้มาเป็นเจ้าภาพถวายงิ้วนะครับ แม่หม่าโจ้ประทานพรให้ครอบครัวสุขภาพแข็งแรง ครอบครัวมั่นคง การค้าเจริญรุ่งเรือง
แล้วก็ รับองค์
อ่าค่ะ
รับองค์พระจื้อค่ะ ต่อจับต่อกันได้นะคะ
มั่งมีสีสุข
อายุมั่นขวัญยืนคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองกินเกียร์กินเกี่ยววักไส้ตัวทำเป็นงานเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยมาโจ้ประทานพรชัยโยชัย
เฮงเฮงรวยรวยนะเจ้าค่ะปีหน้าจะได้มาเป็นเจ้าภาพใหม่
สาธุ
เอาวางเลยค่ะหันหันออก ใช่ค่ะ
จับแขนจับขาให้ดีนะคะ จับนั่งจับ เอาเอาเข้าไป เข้าไป
ใส่กระเป๋าก็ใส่ได้นะคะกระเป๋า
ใส่กระเป๋าทำใส่กระเป๋า อยู่ไหม มีกระเป๋านี่ด้วย
ขอเชิญถ่ายรูปด้านนอกนะครับถ่ายรูปคณะงิ้วนะครับ สามารถ